ช่องทิงมอเตอร์ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวสุดพิเศษจากสนามจริงกับรถถัง VT-4 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ของกองพันทหารม้าที่ หก กองทัพบกไทยรถถังรุ่นใหม่นี้คือสุดยอดแห่งพลังและเทคโนโลยีที่ผสมผสานทั้งความเร็ว การป้องกันและอานุภาพการยิงในระดับสุดยอด รถถัง VT-4 หรือที่รู้จักในชื่อ MBT สามพัน เป็นรถถังหลักที่พัฒนาโดยบริษัทโนรินโคจากประเทศจีนและได้รับการปรับแต่งเพื่อให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศและยุทธวิธีของกองทัพไทยอย่างสมบูรณ์แบบ VT-4 ถูกออกแบบให้มีระบบป้องกันที่ล้ำสมัย ทั้งเกราะป้องกันแบบคอมโพสิตและเกราะเสริมแบบเอราที่สามารถต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังได้อย่างดีเยี่ยม ด้านพลังขับเคลื่อนติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า พร้อมระบบส่งกำลังอัตโนมัติ หก สปีดสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในทุกสภาพพื้นที่ จุดเด่นสำคัญอีกประการของ VT-4 คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ เอช อี เอ ที เอฟ เอส และ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ได้อย่างแม่นยำพร้อมทั้งยังมีระบบอัตโนมัติในการบรรจุกระสุน ช่วยลดจำนวนพลประจำรถเหลือเพียง สาม นาย คือผู้บังคับการพลขับและพลยิงระบบควบคุมการยิงของ VT-4 ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องเล็งกลางวันกลางคืนและระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ ทำให้สามารถยิงได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ กองพันทหารม้าที่ หก ของกองทัพไทยได้รับการจัดสรร VT-4 ชุดใหม่ที่ปรับปรุงจากรุ่นเดิม มีการอัปเกรดระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ ระบบควบคุมการสื่อสารที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ และระบบควบคุมยุทธวิธีแบบเครือข่าย เพื่อให้สอดคล้องกับแนวคิดการรบยุคใหม่แบบ Network Centric Warfare ภายในห้องโดยสารออกแบบให้สะดวกสบายมากขึ้น ระบบปรับอากาศดีขึ้นการลดแรงสั่นสะเทือนในขณะยิงและเคลื่อนที่ทำให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ขององค์การออกแบบภายนอก VT-4 มีรูปลักษณ์ที่ดุดันโครงสร้างถูกเสริมด้วยเหล็กกล้าเกรดพิเศษ ท่อปืนใหญ่ยาวและมั่นคงพร้อมระบบกันสั่นไหวขั้นสูง ด้านข้างของตัวรถติดตั้งชุดเกราะเสริมเพื่อเพิ่มการป้องกันจากระเบิดแสวงเครื่องและจรวดต่อต้านรถถัง ด้านหลังมีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่และระบบกรองอากาศที่เหมาะกับภูมิอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย รถถัง VT-4 ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมการทำงานแบบดิจิทัลทั้งหมด ทั้งการสตาร์ทเครื่องยนต์การตรวจสอบสถานะการทำงานของอุปกรณ์ ระบบไฟฟ้าและระบบอาวุธทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ผ่านหน้าจอควบคุม แอล ซี ดี ภายในห้องบังคับการการติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้บังคับการสามารถมองเห็นรอบทิศได้โดยไม่ต้องเปิดฝาออกมาเพิ่มความปลอดภัยอย่างมากในสถานการณ์การรบจริง ด้านระบบอาวุธรอง VT-4 ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลควบคุมด้วยรีโมทขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อมปืนสำหรับการป้องกันทางอากาศหรือเป้าหมายระยะใกล้ อีกทั้งยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อพรางตัวจากระบบตรวจจับความร้อนหรือเลเซอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในสนามรบจริงรถถัง VT-4 ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศในด้านความคงทน ความเสถียรของระบบและประสิทธิภาพในการรบทั้งในสภาพภูมิประเทศแบบทะเลทราย ภูเขาและป่าเขตร้อนสำหรับประเทศไทยรถถัง VT-4 ได้เข้าประจำการในหลายหน่วยของกองทัพบกและผ่านการทดสอบในภารกิจฝึกซ้อมระดับนานาชาติหลายครั้ง ซึ่งผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจอย่างยิ่ง จุดแข็งที่ทำให้ VT-4 โดดเด่นคือความสมดุลระหว่างพลังการยิง การป้องกันและความคล่องตัวไม่เพียงแต่เป็นอาวุธทรงพลังแต่ยังเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ช่วยยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล การอัปเกรดระบบซอฟต์แวร์รุ่นล่าสุดยังช่วยให้ VT-4 สามารถประสานงานกับโดรนลาดตระเวนและหน่วยสนับสนุนอื่นๆได้แบบเรียลไทม์เพิ่มศักยภาพในการรบในทุกมิติ หากมองในมุมมองขององค์การบำรุงรักษา VT-4 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมีระบบตรวจสอบความขัดข้องอัตโนมัติและเตือนผู้ใช้งานเมื่อเกิดความผิดปกติ อะไหล่สามารถจัดหา